กรณีพิพาทที่พักสงฆ์โคกปราสาท บุกรุกโบราณสถานหลุ่งตะเคียนด้วยเจตนา คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ แต่ขอสรุปจบในคลิปนี้ในส่วนของคดีและก็ข้อพิพาท ส่วนเรื่องของกรมศิลปากรเนี่ยจะแยกทำเป็นอีกคลิปหนึ่งต่างหากนะคะ ทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ใหญ่บ้านหลุงตะเคียน ให้ช่วยดูเรื่องพระธรรมวินัยของพระฉลวย กรณีบุกรุกที่โบราณสถานหลุงตะเคียน เมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นดิฉันได้ลงพื้นที่ไปที่ปราสาทหลุงตะเคียน แล้วก็ได้เข้าไปกราบพระฉลวยในวันนั้นเลย เพื่อเรียนชี้แจงการทำงานของสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาและถวายแนวทางการแก้ปัญหาคือขอให้ท่านย้ายออกไป คือขอให้ท่านย้ายออกไปพำนักที่อื่นก่อน จนกว่ากรณีพิพาทจะสิ้นสุด แล้วท่านค่อยกลับมา แต่ท่านก็บอกว่าเขากำลังดำเนินการอยู่ที่ชั้นศาลเรียบร้อยแล้ว ซึ่งประเด็นของดิฉันไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องจะถึงศาลหรือไม่ก็ตาม แต่หมายถึงเมื่อมีกรณีพิพาทควรจะออกไปซึ่งเราเห็นว่าความงดงามของสงฆ์ไม่ควรจะโดนแปดเปื้อนด้วยเรื่องทางโลก ปล่อยให้ฆราวาสเขาจัดการกันเอง เพราะสงฆ์คือผู้ละการครองเรือน ไม่ควรจะไปเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับกรณีพิพาทใดๆ จากนั้นพวกเราก็เดินทางกลับกรุงเทพ พอเวลาผ่านไปไม่นานก็ได้รับข่าวสารจากพี่น้องลุงตะเคียนว่า พระฉลวยยังมุ่งหน้าก่อสร้างไปเรื่อยๆและยังดำเนินการขอบริจาค โดยให้โอนเข้าบัญชีฆราวาสคนหนึ่ง แถมมีการปั่นกระแสว่าพระฉลวยเป็นพระอรหันต์แห่งอีสานใต้ ชาวบ้านก็โดนฟ้องคดี ดิฉันจึงได้ลงพื้นที่ครั้งที่สองวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อไปให้กำลังใจ แต่ก็อยากจะไปกราบพระฉลวยให้เมตตาชาวบ้าน และยืนยันข้อวัดปฏิบัติของพระภิกษุสงฆ์ตามพระธรรมวินัย แต่พระฉลวยไม่ได้ออกมาพบพวกเรา โดยที่หน้าที่พักเขียนไว้ว่าห้ามรบกวน เวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา เวลานั้นพวกเราไปถึงประมาณ สิบโมงนะคะ ก็มีพระอื่นๆ สี่รูปมาโต้ตอบกับพวกเรา ช่วงท้ายเนี่ยส่งทนายเข้ามาเป็นนายด่านจากนั้นวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาจึงได้ร้องเรียนไปที่มหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค สิบเอ็ด และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ โดยมีข้อความดังต่อไปนี้ รายละเอียดหนังสือร้องเรียนที่สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาได้ร้องไปที่สำนักพุทธมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค สิบเอ็ด มีเนื้อหาหนังสือเดียวกันดังนี้ สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านตำบลหลุงตะเคียน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ว่าได้มีกลุ่มบุคคลเข้าบุกรุกครอบครองโบราณสถานบ้านหลุงตะเคียน การบุกรุกดังกล่าวมีพระฉลวยอาภาธโร ประธานที่พักสงฆ์ในฐานะผู้รับผิดชอบดูแลที่พักสงฆ์โคกปราสาท เป็นผู้นำในการบุกรุก สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านตำบลหลุงตะเคียน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ว่าได้มีกลุ่มบุคคลเข้าบุกรุกครอบครองโบราณสถานบ้านหลุงตะเคียน การบุกรุกดังกล่าวมีพระฉลวยอาภาธโร ประธานที่พักสงฆ์ในฐานะผู้รับผิดชอบดูแลที่พักสงฆ์โคกปราสาท เป็นผู้นำในการบุกรุก ในฐานะที่หน่วยงานเป็นหน่วยงานที่เป็นผู้กำกับดูแล และสนองงานพระสงฆ์ ทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา มีความประสงค์ขอให้สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้โปรดตรวจสอบพฤติการ และการกระทำของพระฉลวยอาภาธโร ดังกล่าวต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง การบุกรุกโบราณสถานบ้านหลุงตะเคียน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ เก้าสิบเจ็ด ไร่ สามงาน ได้มีพระฉลวยอาภาธโร ประธานที่พักสงฆ์เป็นผู้บุกรุก พระฉลวยอาภาธโร ได้ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติ มาตราเจ็ดทวิประกอบมาตราสิบแห่งพระราชบัญญัติโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การกระทำของพระฉลวยอาภาธโร จึงเป็นความผิดระวางโทษตามบทกำหนดโทษในมาตรา สามสิบสอง วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติโบราณสถาน เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักศิลปากรที่ สิบ จังหวัดนครราชสีมา ได้มอบหมายให้เจ้าพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรพลับพลา เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับพระฉลวยอาภาธโร และกรมศิลปากร ได้มีคำสั่งให้รื้อถอนอาคาร ศาลาการประเรียน ได้ยกอุทธรณ์ของพระฉลวยอาภาธโร ปัจจุบันยังคงไม่มีการรื้อถอนและยังมีการก่อสร้างในพื้นที่ ด้วยเหตุดังกล่าว พระฉลวยอาภาธโร อาจต้องด้วยอทินนาทานสิกขาบทปาราชิกที่สอง ตามเอกสารแนบ ข้อที่สอง ตามสื่อออนไลน์ พระฉลวยอาภาธโร เป็นพระอริยบุคคล ได้บรรลุธรรม สำเร็จอรหันต์ เมื่อบวชเข้ามาในพระศาสนาเพียงสี่พรรษาเท่านั้น ในสื่อออนไลน์ พระฉลวยอาภาธโร เป็นพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ และได้บังเกิดองค์พระธาตุ อันมีขันธธาตุ โลหิตธาตุ เกศาธาตุ และยังได้กล่าวถึงพระฉลวยอาภาธโร ได้พบกับพระพุทธเจ้า เมื่อครั้งที่พระฉลวยอาภาธโร สิ้นกิเลสใหม่ๆ พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาให้กำลังใจพระฉลวยอาภาธโร แต่ได้ตรัสกับพระฉลวยว่าเราจะมาอยู่กับเธอ พระฉลวยอาภาธโร อ้างเป็นมูลเหตุการก่อสร้างพระบรมเจดีย์พุทธนิมิต เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระองค์เขียวที่ไม่เคยมีอยู่ในโลกมนุษย์ และมีการเรียรายขอรับบริจาคเงินผ่านออนไลน์ ทางสื่อออนไลน์ พระฉลวยอาภาธโร อาจต้องปาราชิกสี่ การอวดอุตริมนุสธรรม ตามเอกสารแนบ ข้อที่สาม ขอให้ตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างภายในที่พักสงฆ์ที่มีอยู่จำนวนมากว่าได้มาอย่างไร ตามเอกสารแนบ ข้อที่สี่ ขอให้ตรวจสอบการเปิดรับบริจาคในสื่อออนไลน์ โดยโอนผ่านบัญชีบุคคลตามเอกสารแนบ พระฉลวยอาภาธโร ในฐานะพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นผู้สืบทอดพระศาสนาของพระศาสดา ควรที่จะเป็นที่พึ่งพาบรรเทาทุกข์ให้กับพุทธศาสนิกชน แต่พระฉลวยอาภาธโรกลับกระทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อชุมชน กระทบต่อวิถีชุมชน พิธีกรรมตามความเชื่ออันเป็นวิถี เป็นวัฒนธรรมของชุมชน ที่ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมา ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน เสียทรัพย์ในการปกป้องโบราณสถาน อันเป็นสมบัติของชาติ การกระทำของพระฉลวยอาภาธโร ทำให้พุทธศาสนิกชน เกิดความเคลือบแคลง สงสัยในความประพฤติปฏิบัติตนของพระภิกษุสงฆ์ และก่อให้เกิดความเสื่อมศรัทธาในพระศาสนา ทำให้พระศาสนามัวหมอง พระฉลวยอาภาธโร มีพฤติการดังกล่าว อาจต้องด้วยกรณีข้อใดข้อหนึ่ง ตามพระธรรมวินัย และพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และกฎมหาเถรสมาคม เพื่อเป็นการป้องกัน ปกป้อง คุ้มครอง และรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา และรักษาพระพุทธศาสนาดำรงไว้ซึ่งศาสนาประจำชาติ จึงเรียนมาเพื่อทราบและโปรดดำเนินการ อันนี้เป็นเนื้อความของ หนังสือร้องเรียนไปที่สามหน่วยงาน เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา ได้รับหนังสือ ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และสำนักงานเลขาธิการมหาเถรสมาคม ตอบมาดังนี้นะคะ ตามหนังสือที่อ้างถึง ท่านได้ร้องทุกข์ เพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีที่พักสงฆ์โคกปราสาท โดยมีพระฉลวยอาภาธโร ประธานที่พักสงฆ์ บุกรุกที่โบราณสถานบ้านหลุงตะเคียน ตำบลหลุงตะเคียน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งอาจจะมีความผิดทางพระธรรมวินัยข้อกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้อง จึงขอให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคสิบเอ็ด ตรวจสอบข้อเท็จจริง ความละเอียดแจ้งแล้วนั้น ในการนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ดำเนินการให้จังหวัดนครราชสีมา ตรวจสอบข้อเท็จจริง และพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ปรากฏว่าเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ธรรมยุทธ ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง กรณีร้องเรียนความผิดทางพระธรรมวินัย และกฎหมายบ้านเมืองของพระฉลวย อาภาธโร พร้อมกับแจ้งผลการสอบสวนดังนี้ หนึ่ง พระฉลวยอาภาธโร ได้เข้ามาพำนักณที่พักสงฆ์โคกปราสาท ตำบลหลุ่งตะเคียน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา จากการอาราธนาของนางสมดอนสว่าง ผู้ถือหลักฐานแบบแจ้งการครอบครองที่ดินสคหนึ่ง ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการพิสูจน์สิทธิทางที่ดินตามกฎหมาย โดยระหว่างนี้ พระฉลวยอาภาธโร ยินยอมปฏิบัติตามคำแนะนำของคณะกรรมการ โดยจะย้ายออกจากพื้นที่ภายใน สามสิบ วัน นับจากวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนการรื้อถอนศาลาการประเรียน และสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย ปัจจุบันที่พักสงฆ์โคกปราสาท ไม่มีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติม ในบริเวณพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขตโบราณสถานแต่อย่างใด สอง ประเด็นการเป็นพระอริยบุคคล เป็นเพียงความเข้าใจคลาดเคลื่อนของศิษยานุศิษย์ที่มีการเผยแพร่ภาพ หรือข้อความลงบนสื่อออนไลน์ โดยภาพหรือข้อความเหล่านั้นมีการเผยแพร่ผ่านมาแล้วหลายปี ทั้งนี้เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุทธได้มีการแนะนำให้พระฉลวยอภาธโร แจ้งศิษยานุศิษย์ระมัดระวังในการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ ภาพหรือข้อความที่สุ่มเสี่ยง โดยพระฉลวยอภาธโร ยินยอมที่จะปฏิบัติตามข้อแนะนำดังกล่าว สาม สิ่งปลูกสร้างจำนวนมากที่ปรากฏในบริเวณที่พักสงฆ์โคกปราสาท เกิดขึ้นจากแรงศรัทธาของศิษยานุศิษย์ที่พร้อมใจกันสร้างถวาย สี่ การเปิดรับบริจาคในสื่อออนไลน์ โดยโอนเงินผ่านบัญชีบุคคล ประเด็นดังกล่าว เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุทธ ได้ตักเตือนพระฉลวยอภาธโรว่า ที่พักสงฆ์ยังไม่มีฐานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย จึงไม่สามารถเปิดบัญชีในนามที่พักสงฆ์ได้ ทั้งนี้บัญชีบุคคลดังกล่าว ได้ปิดบัญชีไปเรียบร้อยแล้ว พระฉลวยเนี่ยเคยรับปากว่าจะย้ายออกจากพื้นที่พิพาทเนี่ยสามครั้งแล้ว ครั้งที่หนึ่งโดยเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธรูปก่อน ท่านเข้ามาขอให้พระฉลวยออกนอกพื้นที่ที่มีข้อพิพาท พระฉลวยก็รับปากท่าน สุดท้ายก็ไม่ได้ไปนะคะ ครั้งที่สองเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านลงพื้นที่ เพราะมีเรื่องร้องเรียนว่าพระฉลวยบุกรุกที่โบราณสถาน เมื่อท่านไปตรวจสอบพบว่าพระฉลวยได้บุกรุกจริงๆ ส่วนพระฉลวยก็บอกว่าตนเองยินดีจะออกจากพื้นที่โบราณสถาน เพื่อจะได้ไม่เป็นที่ขัดแย้งของพุทธศาสนิกชน แต่ก็ยังไม่ไปนะคะ อ้าง อ้างเข้าพรรษา อ้างออกพรรษาอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อยู่มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อสมาคมร้องเรียนไป เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ เมษายนพระฉลวยออกตัวอีกนะคะว่าจะย้ายออกภายใน สามสิบ วัน ตอนนี้ผ่านมา เก้าสิบ วันแล้วนะคะ ดิฉันจะส่งเรื่องติดตาม ขอให้ทางสำนักพุทธและผู้ดูแลนะคะ จัดการดำเนินการให้พระฉลวยออกนอกพื้นที่ภายในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มิเช่นนั้นดิฉันจำเป็นต้องดำเนินการทางกฎหมายเรื่อง หนึ่งห้าเจ็ด ต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกรูปทุกคนนะคะ นอกจากนั้นพระฉลวยยังได้ฟ้องดิฉันในฐานความผิดหมิ่นประมาท แล้วก็ฟ้องชาวบ้านอีกหลายๆคนนะคะ ไม่ใช่แค่พระฉลวยนะคะที่ฟ้องชาวบ้านเนี่ย น้องสาวพระฉลวย ลูกหลานพระฉลวย หลายคดีนะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยหลายตังค์ ถามว่าพระฉลวยเอาเงินมาจากไหนมากมาย มาจ่ายค่าทนาย มีทนายบางคนไปบอกไปบอกชาวบ้านว่า อย่าไปสู้กับพระฉลวยเลย เขามีเงินเป็นสิบสิบล้าน การบวชเป็นพระเนี่ยมีรายได้มากขนาดนี้เนี่ย เอามาจากไหน เงินบริจาคหรือ หรือมาจากทางอื่น ดิฉันเพียงแต่สงสัย ยังไงก็แล้วแต่วันที่สาม ขอนิมนต์ ขอนิมนต์นะคะ พระฉลวยมาทั้งครอบครัวเลยก็ได้ค่ะ เขตแดนของโบราณสถานหลุ่งตะเคียน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ที่กรมศิลปากรประกาศตามที่กรอบสี่เหลี่ยมสีขาวตีกรอบไว้ จะเห็นว่ามีอาคารสถานหลายหลังที่ไปสร้างอยู่ในเขตโบราณสถาน โดยไม่ได้รับอนุญาต พระฉลวยที่มาอยู่มาสร้างนั้น ไม่ใช่ไม่รู้ว่าที่นี่คือโบราณสถาน ไม่ได้สร้างเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ แต่รู้ดีว่าที่แห่งนี้เป็นโบราณสถาน แม้กระทั่งที่หลังจากที่กรมศิลปากรประกาศ ก็ยังสร้าง มุ่งหน้าสร้าง สร้าง สร้าง สร้างอย่างเดียว พระฉลวยมาอาศัยอยู่ในที่ดินแปลงนี้ตั้งแต่เป็นเด็ก มาอยู่กับพ่อแม่ ที่มาขอผู้ใหญ่บ้านทำกิน ก่อนพระฉลวยจะแต่งงานแล้วหย่า หย่าแล้วมาบวชอยู่ที่ดินแปลงนี้ แล้วสึกมาแต่งงานใหม่ มีบุตรธิดา แล้วมาบวชอีกรอบสองกับหลวงปู่เหลือง อยู่กับหลวงปู่เหลืองได้หนึ่งปี มาอยู่โคกปราสาท สามปีต่อมาบอกว่าหมดสิ้นอาสวะกิเลส เป็นอรหันต์ ทุกวันนี้ทั้งอดีตภรรยาลูกหลาน
อาจจะเพราะอยู่กับครูบาอาจารย์ไม่นาน
มีบ้านเรือนที่พัก อาศัยอยู่ในที่ดินแปลงนี้
พระธรรมวินัยหลายๆอย่างจึงไม่รู้จึงไม่เข้าใจ
รอบๆ ใกล้ที่พักของพระฉลวย
พระฉลวยจึงได้เที่ยวไล่ฟ้องฆราวาสหลายคดี หากท่านที่เข้าใจเรื่องพระธรรมวินัย ย่อมรู้ดีว่า
พระที่ฟ้องโยมนั้นจะต้องอาบัติถุลใจ หากฟ้องแล้วแพ้ แต่ถ้าฟ้องแล้วชนะ ต้องอาบัติปาราชิก ต้องถอดเครื่องแบบพระพุทธเจ้าออกเลย
เมื่อเป็นที่โบราณสถาน เหตุใดที่พักสงฆ์โคกปราสาทจึงมีไฟฟ้าใช้ ไฟฟ้านั้นนายอวบดอนสว่าง สามีนางสมดอนสว่าง ไปขอไฟจากสำนักงานไฟฟ้าอำเภอห้วยแถลง แต่ไฟฟ้าอำเภอห้วยแถลงไม่อนุญาต เขาก็เลยไปแจ้งขอที่ไฟฟ้าอำเภอพิมาย บอกว่าจะต่อเข้าไปที่นาของเขาที่บ้านโนนไม้แดง อำเภอพิมาย แต่หลังจากนั้นพอได้ไฟมาก็ลากไฟข้ามเขตเข้าไปในโบราณสถานที่อำเภอห้วยแถลง ข้ามเขตมา สิบเจ็ด เสา ระยะห่างประมาณเสาละ ยี่สิบ เมตร ปัจจุบัน นายอวบดอนสว่าง บวชเป็นพระอยู่ที่โคกปราสาทด้วยกันทั้งครอบครัว พระฉลวยและครอบครัวเป็นคนอำเภอพิมาย ตอนนี้มาพักอาศัยอยู่ในโคกปราสาท ซึ่งเป็นที่ดินโบราณสถาน เป็นครอบครัวใหญ่ ผู้ชายส่วนมากบวชเป็นพระ ผู้หญิงเป็นเหรัญญิกและอุบาสิกา พ่อแม่พระฉลวยอพยพมาขออาศัยอยู่ในพื้นที่โบราณสถานหลุงตะเคียน เพราะอยู่ที่บ้านเกิดไม่ได้ จึงมาขออยู่ที่โบราณสถานหลุงตะเคียน โดยบอกผู้ใหญ่บ้านว่าจะมาดูแลปราสาทไม่ให้คนมาขุดค้นสมบัติเอาไปขายนะคะ ปัจจุบันนี้นางสมและพระฉลวยเนี่ยกำลังฟ้องกรมศิลปากรเพื่อเพิกถอนเขตโบราณสถาน โปรดติดตามการสู้คดีระหว่างนางสมดอนสว่างผู้ครอบครองสคหนึ่งกับกรมศิลปากรว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ส่วนเรื่องการการรื้อถอนประเด็นการรื้อถอนของกรมศิลปากรดิฉันจะแยกอีกคลิปหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ